การเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ได้หมายความว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ทั้งหมด แต่หมายถึงการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งทางร่างกาย จิตใจและอารมณ์ โดยยังคงความเป็นตัวตนของเราอยู่เสมอ นี่คือ 6 วิธีที่จะช่วยให้คุณเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด 1. มองหาข้อดีในตัวเอง การมองหาข้อดีในตัวเอง เป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราเห็นคุณค่าและศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริง ข้อดีของเรามักปรากฏผ่านสิ่งที่เราทำได้ดี บุคลิกภาพที่เป็นเอกลักษณ์ หรือวิธีที่เราส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง บางครั้ง ข้อดีเหล่านี้อาจไม่ได้ชัดเจนในทันที แต่หากลองสังเกตจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เราจะเริ่มรับรู้ถึงพลังและจุดแข็งที่เรามี คุณอาจมีความสามารถในการรับฟังและเข้าใจผู้อื่น ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ หรือคุณอาจมีความคิดสร้างสรรค์ที่ช่วยให้คุณมองเห็นทางออกของปัญหาในมุมที่แตกต่าง บางคนมีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ทำให้พวกเขาก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้เสมอ นอกจากนี้ ข้อดีของคุณอาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณทำเป็นประจำโดยไม่ทันสังเกต เช่น ความมีน้ำใจ การให้กำลังใจคนอื่น หรือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี แม้แต่ความพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็ถือเป็นข้อดี เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจและความไม่หยุดนิ่งในการเติบโต สิ่งสำคัญคือการให้คุณค่ากับตัวเองโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ข้อดีของแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและไม่มีใครที่ไม่มีข้อดีเลย ลองมองตัวเองด้วยความเมตตาและเปิดใจ แล้วคุณอาจค้นพบสิ่งพิเศษในตัวเองมากกว่าที่เคยคิด 2. หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น การหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพจิตและความสุขของเรา เพราะเมื่อเรามัวแต่มองว่าคนอื่นมีอะไรที่เราขาด เรามักมองข้ามคุณค่าและความเป็นตัวของตัวเอง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง มีจุดเริ่มต้นและจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน สิ่งที่เราเห็นจากภายนอกอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตใครบางคน ซึ่งไม่ได้สะท้อนถึงความจริงทั้งหมด เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบ เราจะเริ่มหันกลับมาสนใจตัวเองมากขึ้น มองเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เพราะแต่ละก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้าล้วนมีค่า เป้าหมายของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และเราก็ไม่จำเป็นต้องเดินตามเส้นทางของคนอื่น ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการยอมรับตัวเอง เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีและใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ เมื่อเราเลิกเปรียบเทียบ เราจะรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น ไม่กดดันตัวเอง เพราะความคาดหวังจากสังคม หรือเพราะกลัวว่าจะไม่ดีพอสำหรับมาตรฐานของใครบางคน เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขึ้น เพราะเราไม่ต้องแข่งกับใครนอกจากตัวเองในเวอร์ชั่นเมื่อวาน การเติบโตและพัฒนาในแบบของตัวเองย่อมมีความหมายมากกว่าการพยายามเป็นเหมือนใครสักคนที่เราไม่ใช่ 3. เพื่อนที่ดีคือทีม support ทางใจ เพื่อนที่ดีเปรียบเสมือนทีม support ทางใจ ที่อยู่เคียงข้างเราในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นวันที่สดใส หรือวันที่เต็มไปด้วยความท้าทาย พวกเขาไม่จำเป็นต้องอยู่กับเราตลอดเวลา แต่เพียงแค่รู้ว่ามีใครสักคนที่เข้าใจ รับฟัง และพร้อมสนับสนุนก็ทำให้เรารู้สึกมั่นคง และไม่โดดเดี่ยว มิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ระยะเวลาหรือจำนวนครั้งที่ได้เจอกัน แต่วัดจากความจริงใจที่มีให้กัน เพื่อนที่ดีจะเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องเสแสร้งหรือพยายามให้เป็นที่ยอมรับ พวกเขารับรู้ทั้งข้อดีและข้อบกพร่องของเรา แต่ก็ยังเลือกที่จะอยู่ข้างๆ และเชื่อมั่นในตัวเราเสมอ นอกจากการอยู่เคียงข้างในช่วงเวลาที่เราต้องการกำลังใจ เพื่อนที่ดียังกล้าพูดความจริง แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ยิน พวกเขาไม่ใช่แค่คนที่คอยปลอบโยน แต่ยังเป็นกระจกสะท้อนให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นในทุกๆด้าน เมื่อมีเพื่อนที่ดี เราจะรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้น เพราะมิตรภาพที่แท้จริงไม่ใช่แค่การแบ่งปันความสุข แต่ยังรวมถึงการก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปด้วยกัน มันคือความสัมพันธ์ที่สร้างพลังใจ และทำให้เรากล้าที่จะเป็นตัวเองและเผชิญกับโลกอย่างมั่นคง 4. ทำงานที่รักและรักงานที่ทำ การทำงานที่รักและการรักงานที่ทำ เป็นแนวคิดที่ช่วยให้เรามีความสุข และเติมเต็มกับชีวิตการทำงานมากขึ้น การทำงานที่รักหมายถึงการได้ทำสิ่งที่ตรงกับความสนใจ ความถนัด หรือเป้าหมายของเรา ซึ่งช่วยให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจและอยากตื่นขึ้นมาทำมันทุกวัน เมื่อเราได้ทำสิ่งที่ชอบ งานจะไม่ใช่เพียงภาระแต่กลายเป็นสิ่งที่ให้พลัง และทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ทำงานที่รักตั้งแต่แรก หรือบางครั้งโอกาสอาจไม่เอื้อให้เราเลือกได้ตามใจ ดังนั้นการรักงานที่ทำจึงเป็นอีกมุมหนึ่ง ที่ช่วยให้เรามีความสุขในการทำงานมากขึ้น เมื่อเราเปิดใจและมองหาคุณค่าหรือแง่มุมที่ดีของงานที่ทำอยู่ เราอาจพบว่างานนั้น ช่วยให้เราเติบโต เรียนรู้ หรือสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อคนอื่นได้ การพยายามพัฒนาตัวเองและหาความหมายในสิ่งที่ทำจะช่วยให้เรามองงานในมุมที่ดีขึ้น และสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกับมันมากขึ้น สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่รักหรือการรักงานที่ทำ สิ่งสำคัญคือการหาสมดุลและความหมายของมันในชีวิตของเรา เมื่อเราทำงานด้วยใจที่เปิดกว้างและมุ่งมั่น ไม่ว่าทางไหนก็สามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขได้ 5. พักก่อน หาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน การพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญที่หลายคนมักมองข้าม ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ และความกดดัน เรามักคิดว่าการทำงานหนักตลอดเวลาเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริง ร่างกายและจิตใจต้องการการพักเพื่อฟื้นฟูพลังและกลับมาเต็มที่อีกครั้ง การให้ตัวเองได้หยุดพักไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอหรือขี้เกียจ แต่มันคือการดูแลตัวเองอย่างมีสติ การหยุดพักช่วยให้เราหายใจลึกขึ้นมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น และกลับมาโฟกัสกับสิ่งสำคัญในชีวิตได้ดีขึ้น การทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดพักอาจทำให้เกิดความเครียดสะสม ซึ่งส่งผลกระทบทั้งต่อประสิทธิภาพการทำงานและสุขภาพระยะยาว การพักผ่อนไม่จำเป็นต้องเป็นการหยุดทำอะไรไปเลย แต่อาจเป็นการให้เวลาตัวเองทำสิ่งที่ชอบ เช่น การอ่านหนังสือ ฟังเพลง ไปเที่ยว หรือแม้แต่การได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่ม สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น มีแรงบันดาลใจ และพร้อมกลับมาเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ได้ดีขึ้น การพักผ่อนคือการให้คุณค่ากับตัวเอง เพราะเราจะสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ดีที่สุด เมื่อเราอยู่ในสภาวะที่สมดุลทั้งร่างกายและจิตใจ การหยุดพักไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นการลงทุนเพื่อให้เรามีแรงไปต่ออย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขมากขึ้น 6. รักตัวเองให้มากกว่าเมื่อวาน การรักตัวเองให้มากกว่าเมื่อวานคือการให้คุณค่ากับตัวเองในทุกๆวัน โดยไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบก่อน เราทุกคนมีข้อดีและข้อบกพร่อง แต่การรักตัวเองหมายถึงการยอมรับทั้งสองด้าน และไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดหรือคำตัดสินจากผู้อื่นมากำหนดคุณค่าในตัวเรา เมื่อเราเริ่มมองตัวเองด้วยความเมตตา เราจะเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองจากอดีต และโอบรับตัวตนในปัจจุบันได้ง่ายขึ้น การรักตัวเองไม่ใช่แค่การดูแลร่างกาย แต่ยังรวมถึงการให้เวลากับจิตใจ ได้พักจากความกดดันและไม่บังคับตัวเองจนเกินไป การพูดกับตัวเองในแง่บวก สนับสนุนตัวเองเหมือนที่เราทำกับคนที่เราห่วงใย เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นในทุกๆวัน การรักตัวเองมากขึ้นยังหมายถึงการเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม คนรอบข้าง หรือแม้แต่ความคิดของเราเอง เมื่อลองมองย้อนกลับไป เราอาจเห็นว่าตัวเองก้าวหน้ามาไกลกว่าที่เคยเป็น และสิ่งที่เรากำลังทำในวันนี้ก็สามารถพาเราไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ในแต่ละวัน เราอาจไม่ได้รักตัวเองแบบสมบูรณ์แบบเสมอไป แต่มันเป็นกระบวนการที่เราสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆทีละนิด การรักตัวเองมากขึ้นในวันนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองทันที แต่เป็นการค่อยๆให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น เปิดใจให้ตัวเองได้มีความสุข และเดินไปข้างหน้าโดยไม่ลืมที่จะให้ความรักกับตัวเองก่อนใคร การเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองเป็นคนอื่น แต่เป็นการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยยังคงรักษาความเป็นตัวเองเอาไว้ ลองนำ 6 วิธีนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและคุณจะพบว่าตัวเองก้าวหน้าไปอีกขั้นอย่างแน่นอน หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ